ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำข้าวผัด เดี๋ยวมาดูกันนะเอา ของมีในตู้เย็น ไม่ได้ซื้อกับข้าวเพิ่มเนาะ ก็เลยมีน้ำพริกหนุ่มเหลืออยู่ มีอกไก่แล้วก็มีแครอท แล้วมีไข่ขาวเดี๋ยวมาทำเป็นข้าวผัดกัน ก็ของในตู้เย็นเนาะที่มีเหลืออะไรก็เอามาผัด ก็เอากระเทียมไปซอยแล้วก็ผัดมันหอมก่อน พอหอมแล้วก็เอาอกไก่ใส่ลงไปผัด ให้สุกก่อน พออกไก่เริ่มสุกก็ใส่แครอทลงไปผัด เพราะแครอทจะสุกยากนิดนึงนะ ข้าวใส่ทีหลังเพราะข้าวสุกแล้ว ใส่ข้าวกล้องลงไปผัดด้วยกันเลย พอกลิ่นเริ่มมาแล้ว นิดนึง ทีนี้ก็จะใส่ไข่ขาวลงไป เน้นโปรตีน พอเริ่มสุกก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว ลงไปนิดนึง ได้ละ เขียวให้ทั่วนิดนึงครับ พอสุกหมดแล้วผมก็เลยใส่น้ำพริกหนุ่มที่มีอยู่ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อยถ้าไม่ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่พอให้ได้กลิ่นเนาะ ผมชอบเผ็ดเยอะก็ใส่หมดเลย ที่เหลืออยู่ <laughs> ก็ใส่หมดเลยก็เอาไปผัด ให้เข้ากัน โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับผมทำช่องนี้เพื่อขึ้นมาเพื่อหวังจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค